มั่นใจว่าความสุขที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้หญิงอย่างฉันนั่นก็คือการได้เป็นแม่ฉันเคยคิดว่าการเป็นแม่ที่ดีคือการพยายามทำทุกสิ่งเพื่อให้มั่นใจว่าลูกของฉันต้องสุขสบายแต่ฉันคิดไปเอง ว่าถ้าฉันขยันทำงานมากเท่าไหร่ลูกของฉันก็ยิ่งสบายมากขึ้นเท่านั้นฉันคิดไปเองว่าถ้าฉันมีเงินมากเท่าไหร่ลูกของฉันก็ยิ่งมีอนาคตที่มั่นคงมากขึ้นด้วยเช่นกันฉันคิดไปเองว่าถ้าฉันยิ่งแข็งแกร่งเท่าไหร่ลูกของฉัน ก็จะต้องยิ่งภูมิใจมากขึ้นในตัวฉันแต่แล้วฉันก็ได้ตระหนักว่าทุกสิ่งที่ฉันคิดกลับต้องแลกด้วยความใกล้ชิดและความอบอุ่นอย่างที่แม่ควรมีต่อลูก และที่ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นแม่ที่แย่ที่สุดก็เมื่อฉันเป็นคนที่ยอมขายเวลาวันละไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงให้กับคนอื่นแต่กลับลืมค่ำคืนในวันสำคัญที่มีใจดวงน้อยกำลังจดจ่อรอคอยกับการกลับมาของแม่แย่ๆอย่างฉัน ควววาามปปปปลลออออดภยยเเเรรร็ก่่่นนไปปรรูัํพืืชหผมว่า,<อ>าผมคิดไม่ผิดที่คิดมีฝันนั้นยิ่งใหญ่ฝันถึงชีวิตที่มั่งคั่งอนาคตที่มั่นคงฝันถึงบ้านหลังโตๆที่ผมมีความสุขได้ทุกมุมบ้าน มีสนามหญ้ากว้างๆให้ลูกๆได้วิ่งเล่นมีห้องครัวที่พร้อมให้ภรรยาของผมได้สนุกกับการทำอาหาร มีรถเก๋งคันใหญ่ที่ให้ความปลอดภัยกับพวกเราทั้งครอบครัวแต่ความเป็นจริงในชีวิตผมต้องแพ้พ่ายกับรายได้ที่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ถูกต้องของนโยบายองคอ์กรรายได้ที่เป็นไปตามกำหนดกฎเกณฑ์ในแต่ละปี รายได้ที่เป็นอัตราคงที่แต่ขึ้นช้าเหลือเกินแม้จะพุ่มเทให้กับองค์กรอย่างสุดตูมถึงจะเป็นรายได้ที่แน่นอนแต่มันกลับไม่เคยทําให้ฝันของผมเป็นจริงได้สักทีทุกวันนี้ผมเจ็บปวดทุกครั้งที่ต้องคอยบอกตัวเองว่าสิ่งที่ผมทําได้ก็เพียงลดความฝันของตัวเองลง ใช่ผมคงต้องลดความฝันของตัวเองลงตราบที่ผมยังเป็นมนุษย์ในรูปแบบเช่นนี้มนุษย์เงินเดือน